ช่วงนี้พาทุกท่านมาดูการสร้างเสริมสุขภาพของคนชัยภูมิพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ พาทุกท่านปักหมุดไปที่ห้องประชุมโรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ทหน่วยการจัดการร่วมกับสสสเปิดเวทีปฐมนิเทศโครงการขนาดเล็กและโครงการทั่วไปเพื่อพัฒนาให้เกิดชุมชนเข้มแข็งที่มีความสามารถในการพัฒนาศักยภาพและการจัดการตนเองในจังหวัดชัยภูมิจำนวน สามสิบสอง ชุมชนครับโครงการกิจกรรมภายใต้กรอบ แปด ประเด็นได้แก่การลดละเลิกไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานบุญประเพณีการจัดการขยะส่งเสริมการบริโภคผักและผลไม้เพื่อสุขภาพในโรงเรียนการผลิตและบริโภคผักปลอดสารเคมีในครัวเรือนสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนและการจัดการจุดเสี่ยงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุในชุมชนการลดละเลิกบุหรี่ยาสูบโดยใช้ชุมชนเป็นฐานและส่งเสริมกิจกรรมทางกายภาพด้วยศิลปะวัฒนธรรมไทยครับโดยจังหวัดชัยภูมิมีจำนวนประชากรทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันยี่สิบสาม คน จำแนกเป็นเพศชาย ห้าแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่ คน เพศหญิง ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนครับ มีอัตราเด็กแรกเกิดตั้งแต่ ศูนย์ถึงสี่ ปีอยู่ในเกณฑ์ต่ำสำหรับในระยะ ยี่สิบ ปีข้างหน้าโครงสร้างประชากรจังหวัดชัยภูมิจะประสบปัญหาประชากรวัยทำงานน้อยลงและมีประชากรอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปสูงขึ้นด้านประชากรพบว่าปัญหาสังคมผู้สูงอายุของจังหวัดชัยภูมิที่เพิ่มมากขึ้นทุกปีจังหวัดชัยภูมิมีจำนวนผู้สูงอายุทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดสี่แปด ของจำนวนประชากรทั้งหมดครับ
ในประเด็นต่างๆ อย่างเช่น ดูแลผู้สูงอายุ ช่วยโครงการลดละเลิกเหล้าการจัดการขยะหรือว่าป้องกันอุบัติเหตุในชุมชนนะคะ แล้วก็โครงการของพวกเรานี้ก็คือตอนนี้ก็คือเราได้สนับสนุนงบไปทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท กระจาย ยี่สิบ ชุมชนทั้ง สิบหก อำเภอนะคะ แล้วก็ชุมชนเขาก็จะไปจัดการตัวเอง เขาก็จะมีผู้นำชุมชน มีประธานอสมกลุ่มผู้นำต่างๆ มาช่วยกันขับเคลื่อนโครงการ แล้วก็ให้เกิดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เขาเขียนของงบเราไปอะค่ะ สุดท้ายก็คือชุมชนเขาจะดูแลตัวเองเกิดความเข้มแข็ง ในการป้องกันปัญหาต่างๆที่เขาต้องการแก้ไข
ซึ่งผู้สูงอายุส่วนใหญ่เจ็บป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อคือเบาหวานความดันโลหิตอัมพฤกษ์อัมพาตและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นและเพื่อให้หน่วยจัดการสสสจังหวัดชัยภูมิมีคณะทำงานและพี่เลี้ยงโครงการย่อยที่มีขีดความสามารถในการพัฒนาโครงการ การเก็บข้อมูล การติดตามประเมินผล รวมถึงการถอดบทเรียนเพื่อสนับสนุนโครงการย่อย สามารถดำเนินโครงการบรรลุตามผลลัพธ์ที่กำหนดไว้ และการเปลี่ยนแปลงด้านการสร้างเสริมสุขภาพ ทั้งในส่วนของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพและเกิดสภาพแวดล้อม รวมถึงปัจจัยสังคมที่กำหนดสุขภาพจึงได้จัดการปฐมนิเทศเจ้าหน้าที่ในระดับพื้นที่ทั้งสิบหกอำเภอทั้งเขียนโครงการจัดเก็บข้อมูลเพื่อนำไปสู่การพัฒนาให้เกิดชุมชนเข้มแข็งที่มีความสามารถในการพัฒนาศักยภาพ
โครงการคนชัยภูมิร่วมสร้างสุขนะคะก็คือเป็น
และการจัดการตนเองในจังหวัดชัยภูมิครับ ณัฐี นิลกลัด นักข่าวพลเมืองสีสายไทย พี บี เอส รายงาน